การยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่เหมาะสมเนี่ย โดยเฉพาะที่ทำช่วง warm up หรืออบอุ่นร่างกาย มันช่วยลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บได้จริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะพวกการบาดเจ็บแบบกล้ามเนื้อฉีกขาด กล้ามเนื้อตึงอะไรพวกเนี้ยค่ะ กลไกหลักๆ ก็คือ การที่เราค่อยๆ เพิ่มความยาวความยืดหยุ่นให้กับเอ่อเส้นใยกล้ามเนื้อ แล้วก็เอ็นข้อต่อทำให้มันพร้อมรับการเคลื่อนไหวที่อาจจะเร็วขึ้น แรงขึ้น หรือว่ามีมุมการเคลื่อนไหวที่กว้างขึ้นตอนออกกำลังกายนะคะ ลองนึกภาพเหมือนสปริงดูนะคะ ถ้าสปริงมันแข็งๆ ไม่ค่อยยืดหยุ่น พอเราไปดึงมันแรงๆ เร็วๆ ก็อาจจะขาดหรือเสียหายได้ง่ายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราค่อยๆ ดึงยืดมันบ่อยๆ มันก็จะยืดหยุ่นมากขึ้น ทนแรงดึงได้ดีขึ้น กล้ามเนื้อก็คล้ายๆกันเลยค่ะ การยืดเหยียดก็เหมือนการเตรียมให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่น พร้อมใช้งานลดโอกาสที่จะเจ็บเมื่อต้องรับแรงหรือยืดตัวกระทันหันค่ะ
โอ้โห เห็นภาพเลยครับ เหมือนเป็นการวอร์มเครื่องให้กล้ามเนื้อพร้อมทำงานหนักขึ้น แต่ผมก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่า การยืดเหยียดบางแบบ โดยเฉพาะพวกยืดค้างไว้นานๆนะครับ ก่อนออกกำลังกายบางอย่าง อาจจะไม่ดีเสมอไป อันนี้จริงไหมครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ มีงานวิจัยช่วงหลังๆ ที่ชี้ให้เห็นว่าการยืดเหยียดแบบค้างไว้นานๆ หรือที่เรียกว่า static stretching อะค่ะ ถ้าทำก่อนการออกกำลังกายที่ต้องใช้พลังระเบิด แบบว่าพลังสูงสุดในทันที เช่น วิ่งเร็วๆ หรือกระโดดสูงๆ อาจจะไปลดประสิทธิภาพลงได้นิดหน่อยในบางคนนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายเกินไปชั่วขณะนะคะ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ มันทำให้เราเห็นว่าประเภทของการยืดเหยียดก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ปัจจุบันแนวทางที่แนะนำกันมากขึ้นสำหรับการ warm up ก็คือการใช้ Dynamic Stretching หรือการยืดเหยียดแบบมีการเคลื่อนไหว เช่น การแกว่งแขน หมุนสะโพก เตะขาสูงๆ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งมันจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือด แล้วก็เตรียมกล้ามเนื้อให้พร้อมเคลื่อนไหว โดยที่ไม่เสียความสามารถในการหดตัวเร็วๆไป ส่วน static stretching หรือการยืดค้างเนี่ย มักจะแนะนำให้ทำช่วง cool down หลังออกกำลังกายมากกว่า หรือทำเป็นกิจกรรมแยกไปเลย เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นโดยรวมค่ะ
อ๋อ ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ แสดงว่าไม่ใช่แค่ทำยืดเหยียด แต่ต้องทำให้ถูกประเภทถูกเวลาด้วย ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องป้องกันการบาดเจ็บที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ข้อมูลที่เรามีดูเหมือนจะบอกว่าการยืดเหยียดนี้มันเป็นเหมือนเออยาบำรุงร่างกายแบบองค์รวมเลยนะครับ มันส่งผลดีด้านอื่น ๆ ที่เราอาจคาดไม่ถึงยังไงบ้างครับ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นมากกว่าแค่การเตรียมตัวออกกำลังกายจริง ๆ ค่ะ ประโยชน์มันแผ่ขยายไปเยอะมาก สู่คุณภาพชีวิตประจำวันของเราในหลาย ๆ ด้านเลย เราลองมาดูกันทีละด้านนะคะ แต่จริงๆอยากให้มองภาพรวมว่ามันเชื่อมโยงกันหมดเลยค่ะ ประโยชน์ข้อแรกที่ชัดเจนที่สุดเลย แล้วก็เป็นพื้นฐานสำคัญก็คือการเพิ่มความยืดหยุ่น flexibility แล้วก็ยังส่งเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อทางอ้อมด้วยค่ะ
เรื่องความยืดหยุ่นนี้ผมพอเข้าใจได้นะครับทำให้เราเอื้อมหยิบของสูง ก้มผูกเชือกรองเท้า หรือเคลื่อนไหวได้คล่องขึ้น แต่ที่บอกว่าส่งเสริมความแข็งแรงทางอ้อมนี่สิครับ มันทำงานยังไงครับ ปกติเราจะนึกว่าความแข็งแรงมันมาจากการยกเวท ออกแรงต้านอะไรแบบนั้นมากกว่า
ค่ะ ความยืดหยุ่นที่ดีเนี่ยมันสัมพันธ์กับความแข็งแรงในแง่ของการทำงานที่มีประสิทธิภาพค่ะ คือเมื่อกล้ามเนื้อและข้อต่อของเรามันเคลื่อนไหวได้เต็มช่วงหรือ full range of motion นะคะ มันก็หมายความว่าเราสามารถใช้กล้ามเนื้อได้ครบทุกส่วนในการเคลื่อนไหวนั้นๆทำให้การออกแรงมันสมบูรณ์ขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้กล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่นดี มันยังช่วยป้องกันการบาดเจ็บเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะคะ ลองนึกถึงเวลาเราสะดุดหรือก้าวพลาดดูสิคะ ถ้ากล้ามเนื้อข้อเท้าเรายืดหยุ่นดี มันจะปรับตัวรองรับการเคลื่อนไหวที่ผิดปกตินั้นได้ดีกว่า โอกาสที่จะข้อเท้าแพลงหรือหกล้มก็จะน้อยลงด้วยค่ะ
อันนี้น่าสนใจมากครับ แสดงว่าความยืดหยุ่นไม่ใช่แค่ทำให้เราเคลื่อนไหวได้ดูดี แต่เป็นเหมือนกันชนให้ร่างกายด้วย แล้วที่เกี่ยวกับคนทำงานออฟฟิศล่ะครับ เห็นว่าช่วยเรื่องออฟฟิศซินโดรมได้ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ อันนี้เป็นประโยชน์ที่สำคัญมากมากสำหรับคนยุคนี้เลย อาการปวดคอ บ่า ไหล่ หลัง ที่เกิดจากการนั่งทำงานท่าเดิมนานๆ หรือที่เราเรียกกันว่าออฟฟิศซินโดรมเนี่ย ส่วนหนึ่งมันเกิดจากกล้ามเนื้อที่ตึงเครียด หดเกร็งสะสมค่ะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อบริเวณเหล่านี้เป็นประจำ จะช่วยคลายความตึง ลดการกดทับ แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อกลับมาทำงานได้ดีขึ้น ช่วยพยุงโครงสร้างร่างกาย ลดอาการปวดเมื่อยเรื้อรังได้ค่ะ ดังนั้นการลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายระหว่างวันทำงานเนี่ยไม่ใช่แค่พักผ่อนนะคะ แต่เป็นการบำรุงรักษาร่างกายที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห อันนี้โดนใจคนทำงานออฟฟิศอย่างผม แล้วก็อีกหลาย ๆ คนแน่นอนครับ แค่มีความยืดหยุ่นดีขึ้น ก็ช่วยทั้งเรื่องประสิทธิภาพการเคลื่อนไหว ป้องกันอุบัติเหตุเล็กน้อย แถมแก้ปัญหาปวดเมื่อยยอดฮิตได้อีก ทีนี้ประโยชน์ด้านต่อไปที่เชื่อมโยงกันคืออะไรครับ
ค่ะ จากความยืดหยุ่นที่ดีขึ้น มันก็นำไปสู่ประโยชน์ข้อที่ สอง ค่ะ คือช่วยให้การทรงตัวดีขึ้น
เอ๊ะ อันนี้เนี่ยมีสำหรับผมเลยครับ ปกติเวลาพูดถึงการทรงตัว เรามักจะนึกถึงเอ่อระบบประสาทส่วนกลาง การทำงานของหูชั้นใน หรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวเป็นหลัก ไม่ค่อยนึกว่าการยืดเส้นจะเกี่ยวโดยตรงเท่าไหร่ครับ
จริงๆ แล้วระบบการทรงตัวของร่างกายเรา มันซับซ้อนนะคะ แล้วก็ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของหลายอย่างเลย ทั้งการรับรู้จากสายตา การรับสัมผัสจากเท้า ระบบในหูชั้นใน การประมวลผลของสมอง แล้วก็แน่นอนค่ะ ความพร้อมของระบบกล้ามเนื้อและข้อต่อ ซึ่งความยืดหยุ่นเนี่ยก็เข้ามามีบทบาทสำคัญตรงนี้แหละค่ะ มีการศึกษาที่พบว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเป็นประจำโดยเฉพาะกล้ามเนื้อขาส่วนล่าง รอบข้อเท้าเนี่ยช่วยเพิ่มความสามารถในการรับรู้ตำแหน่งของข้อต่อ หรือ proprioception นะคะซึ่งมันสำคัญต่อการปรับสมดุลร่างกาย แล้วก็ยังช่วยให้กล้ามเนื้อที่คุมการทรงตัวทำงานประสานกันได้ดีขึ้น หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นการจัดระเบียบกล้ามเนื้อให้พร้อมตอบสนองต่อการเสียสมดุลได้เร็วกว่าเดิมค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้เข้ากับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น จะเห็นว่าการทรงตัวที่ดีเนี่ยไม่ได้มาจากแค่กล้ามเนื้อแกนกลางแข็งแรง หรือหูดีเท่านั้น แต่ยังต้องการกล้ามเนื้อส่วนอื่น ๆ ที่มีความยืดหยุ่นพอที่จะปรับท่าทางได้เร็ว และราบรื่น เวลาที่เราเริ่มจะเสียหลักด้วยค่ะ ดังนั้นการยืดเหยียดจึงเป็นส่วนเสริมที่สำคัญในการสร้างฐานการทรงตัวที่มั่นคงค่ะ
เข้าใจแล้วครับ มันคือการทำให้อุปกรณ์ ซึ่งก็คือกล้ามเนื้อข้อต่อเนี่ย พร้อมตอบสนองต่อคำสั่งจากสมองในการรักษา balance ได้ดีขึ้นนั่นเอง น่าทึ่งมากครับที่ไม่ใช่แค่เรื่องกล้ามเนื้อโดยตรง แต่โยงไปถึงระบบประสาทรับรู้ตำแหน่งด้วย แล้วมีอะไรอีกครับที่การยืดเหยียดช่วยได้
ประโยชน์ข้อที่ สาม อันนี้หลายคนอาจจะประหลาดใจนิดหน่อย แต่มีความเชื่อมโยงที่ชัดเจนค่ะ คือช่วยให้ความเครียดลดลง stress reduction
โอ้โห ยืดเส้นคลายเครียดได้จริงเหรอครับเนี่ย อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของจิตใจมากๆเลย แต่การยืดเหยียดมันเป็นเรื่องทางกายภาพ มันเชื่อมกันได้ยังไงครับ
เชื่อมกันโดยตรงเลยค่ะ เพราะว่าความเครียดทางจิตใจหรือ mental stress เนี่ย มันมักจะแสดงออกมาเป็นความตึงเครียดทางร่างกายหรือ physical tension อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ สังเกตไหมคะว่าเวลาเราเครียดเครียดกล้ามเนื้อคอ บ่าไหล่ หรือแม้แต่ขากรรไกรเราเนี่ย มักจะเกร็งตัวโดยไม่รู้ตัวเลย การสะสมความตึงเครียดนี้ไว้นานๆ ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัว อึดอัดแล้วก็เครียดมากขึ้นไปอีกเป็นวงจรเลยค่ะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อก็เข้ามาช่วยทำลายวงจรนี้ค่ะ การค่อยๆ ยืดกล้ามเนื้อส่วนที่ตึงเครียด มันจะส่งสัญญาณผ่อนคลายไปที่ระบบประสาท ช่วยลดความตึงของกล้ามเนื้อโดยตรงทำให้เรารู้สึกสบายตัวขึ้น แล้วพอร่างกายผ่อนคลายจิตใจก็จะสงบลงตามไปด้วยค่ะ นอกจากนี้อย่างที่ทราบกันดีว่าการออกกำลังกายเบาๆ รวมถึงการยืดเหยียดเนี่ยสามารถกระตุ้นการหลั่งสารเอนดอร์ฟิน หรือสารแห่งความสุขได้ ซึ่งก็ช่วยปรับอารมณ์ให้ดีขึ้น ลดความรู้สึกวิตกกังวลได้ด้วยค่ะ
เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยนะครับเนี่ย คือได้ทั้งคลายความตึงทางกาย แล้วก็ได้ปรับอารมณ์ทางใจด้วยสารเอนโดรฟินด้วย สุดยอดเลยครับ ทีนี้กลับมาที่เรื่องการออกกำลังกายอีกครั้ง เห็นว่ามีประโยชน์ข้อที่ สี่ คือช่วยให้ออกกำลังกายได้ดียิ่งขึ้น Enhance Exercise Performance ตรงนี้แหละที่มันน่าสนใจจริง ๆ หมายความว่าถ้าเรายืดเส้นเป็นประจำ จะทำให้เรายกน้ำหนักได้หนักขึ้น วิ่งได้เร็วขึ้น หรืออึดขึ้นอย่างนั้นเลยหรือเปล่าครับ
อืม อาจไม่ใช่การเพิ่มพละกำลังหรือความเร็วโดยตรงแบบว่าปุ๊บปั๊บขนาดนั้นนะคะ แต่มันเป็นการช่วยเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็คุณภาพของการออกกำลังกายมากกว่าค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการออกกำลังกายที่ต้องการช่วงการเคลื่อนไหวที่สมบูรณ์หรือ full range of motion หรือท่าที่มันซับซ้อนหน่อยอะค่ะ ลองนึกภาพการทำท่า squat squat หรือ lunge lunge ดูนะคะ ท่าพวกนี้ต้องการความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อสะโพก ต้นขา ข้อเท้าค่อนข้างมากเลย ถ้ากล้ามเนื้อเราตึงเกินไป เราอาจจะย่อตัวลงได้ไม่ลึกพอ หรือทำท่าในฟอร์มที่ไม่ถูกต้องเช่น เข่าเลยปลายเท้าไปเยอะ หรือหลังงอ ซึ่งนอกจากจะทำให้กล้ามเนื้อเป้าหมายทำงานได้ไม่เต็มที่แล้ว ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บที่เข่าหรือหลังได้อีกด้วยค่ะ แต่เมื่อกล้ามเนื้อของเรามีความยืดหยุ่นดี จากการยืดเหยียดสม่ำเสมอ เราก็จะสามารถทำท่าเหล่านั้นได้ถูกต้องตามหลักมากขึ้น ลงได้ลึกขึ้น ควบคุมการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ซึ่งก็หมายถึงการกระตุ้นกล้ามเนื้อเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็ลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บลงด้วยค่ะ ผลลัพธ์ในระยะยาวก็คือ พัฒนาการที่ดีขึ้นของการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแรงหรือความทนทานค่ะ
อ๋อ กระจ่างเลยครับ คือมันไม่ได้ให้พลังซูเปอร์ไซย่าทันทีว่างั้นเถอะ แต่เป็นการปลดล็อกศักยภาพการเคลื่อนไหวของเราทำให้เราสามารถฝึกในท่าที่ถูกต้อง แล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุด ซึ่งก็จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นในระยะยาวนั่นเอง เป็นการสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงให้กับการออกกำลังกายทุกประเภทเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ มันคือการปรับปรุงคุณภาพของการเคลื่อนไหว ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาสมรรถภาพทางกายในทุกๆ ด้านเลยค่ะ
ครับผม มาถึงประโยชน์ข้อสุดท้ายที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะสำหรับชีวิตประจำวันเลย คือช่วยลดความอ่อนล้าในระหว่างวัน reduced fatigue อันนี้ดูจะเป็นประโยชน์ที่หลายคนต้องการเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงบ่ายๆที่แบบว่าพลังงานเริ่มตกสมองเริ่มตื้อ
ใช่เลยค่ะ อาการสมองตื้อ ตาปรือ รู้สึกเพลียๆช่วงบ่ายเนี่ย เป็นเรื่องที่หลายคนเจอเลย โดยเฉพาะคนที่ต้องนั่งทำงานหน้าจอหรือใช้สมาธิติดต่อกันนานๆ การลุกขึ้นมาเปลี่ยนอิริยาบถแล้วก็ทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อง่ายๆ สัก ห้าถึงสิบ นาที สามารถช่วยบรรเทาอาการเหล่านี้ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ กลไกก็ตรงไปตรงมาค่ะ การยืดเหยียดและเคลื่อนไหวร่างกายเบาๆ จะช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตทำให้เลือดลำเลียงออกซิเจน สารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายได้ดีขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมองค่ะ พอสมองได้รับออกซิเจนเพียงพอ เราก็จะรู้สึกตื่นตัว สดชื่น กระปรี้กระเปร่ามากขึ้น ความคิดก็จะปลอดโปร่งขึ้น ช่วยให้เรากลับมามีสมาธิ พร้อมทำงานหรือทำกิจกรรมช่วงบ่ายต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
เป็นเคล็ดลับง่ายๆ แต่ได้ผลดีมากเลยนะครับ แทนที่จะไปพึ่งกาแฟแก้วที่ สามสี่ ลองลุกมายืดเส้นยืดสายดูก่อน อาจจะช่วยให้รู้สึกดีขึ้นแบบยั่งยืนกว่าด้วยซ้ำนะครับเนี่ย